คอร์สนวดศีรษะของธัญญาณีสอนอะไรบ้างนะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด สอง วันเต็มๆเลยค่ะ วันแรกเราจะเรียนเทคนิคการใช้ ห้า ศาสตร์ในการนวดศีรษะนะคะ ศาสตร์แรกเลยเป็นศาสตร์การนวดศีรษะจากประเทศอินเดีย สอง เลยค่ะ ศาสตร์การเดนน้ำเหลืองจากประเทศอินเดีย สาม เลยค่ะ การใช้กัวซาจากประเทศจีน สี่ เลย ศาสตร์การนวดอายุรเวทของไทยเรา และศาสตร์ที่ ห้า การใช้พลังงานคลื่นเสียงของขันทิเบตจากประเทศเนปาล ซึ่งบอกเลยว่า ห้า ศาสตร์เนี้ยเรานำมานวดให้กับลูกค้า ลูกค้าจะรู้สึก relax ผ่อนคลาย พอเราเรียนรู้ ห้า ศาสตร์เสร็จแล้ว เราก็จะเรียนรู้เทคนิควิธีการเลือกขันทิเบต และการใช้ขันทิเบตในการบำบัดฮิวลูกค้านะคะ หลังจากนั้นภาคบ่ายค่ะ เราจะเรียนรู้เทคนิคในการนวด เราจะเริ่มต้นตั้งแต่การนวดแผ่นหลังก่อน แล้วก็มาบริเวณด้านหน้านะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายปลดล็อกกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ตึง ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มต้นนวดศีรษะ แล้ววันที่สองนะคะ เราจะมีการเรียนทบทวนท่าค่ะ ช่วงภาคบ่ายเราจะมีการฝึกจริงทำจริงปฏิบัติจริงเหมือนรับลูกค้าจริงทุกขั้นตอนนะคะ ในหลักสูตรของเราคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการนวดมาก่อน ก็สามารถเรียนและนำไปทำได้จากประสบการณ์ตรงในการสอนมาทั้งหมด แปด ปีเต็ม ลูกศิษย์ของเรามีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ท่านนะคะ ทุกท่านที่มาเรียนแล้วนำไปทำจริง สามารถสร้างรายรับได้จริงทุกคนค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งอยากสร้างรายรับได้เพิ่มมากขึ้นจากวิธีการนวดศีรษะมาเรียนที่ธัญญาณีนะคะ และพบกันค่ะที่ธัญญาณีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ